วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
คราวนี้นี่กลับมาดูวัตถุมงคลไฮไลท์ประจำวันนี้
ครับ
ที่เรียกว่า
สุดยอดเลยอ่ะ
ตะกรุดพญาสมิง
โอ้โหเนี่ยแหละในตำนานจริง
ใครที่ ตามเราจะรู้ว่า วิชาทำตะกรุดหนังเสือของอาจารย์แขกก็คือตัวเราเนี่ย
ๆครับ
ไม่ธรรมดา
ครับ
กล่าวถึงกันถึงขั้นระดับวงการพระเครื่อง
คือฮา
ว่าตะกรุดหนังเสือรุ่นใหม่ต้องยกให้ของอาจารย์แขกทำกับพ่อท่านเขียวนะ
ถูก ถูกต้องครับ
ก็คือที่สุดของวิชาตะกรุดหนังเสือ
ครับผม
ตะกรุดหนังเสือเราเนี่ย ที่เป็นตะกรุดพญาสมิงทำมาแล้ว2รุ่น
สองรุ่น
ก็คือรุ่น1กับรุ่น 2รุ่น1รุ่น2ตะกรุดรุ่น1รุ่น2เนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมีราคาแพงมาก ตะกรุดรุ่น1นี่ไม่ต้องไปพูดถึงตะกรุดรุ่น2เนี่ยดอกธรรมดาไม่ต่ำกว่า 30,000 บาท
คือดอกตะกรุดนี่ต้องแ
ดอกธรรมดาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30,000
จ้งให้สมาชิกฟังนิดนึงอาจารย์ว่าตะกรุดของอาจารย์แบ่งเป็นขั้น
แบ่งเป็นขั้นๆตำราได้แบ่งขั้นๆก็คือตะกรุดจักรพรรดิ
แบ่งเป็นขั้น
ตะกรุดแม่ทัพ
จักรพรรดิ ครับ
ตะกรุดขุนพล
ครับ
แล้วก็ตะกรุดลูกทัพก็คือตะกรุดธรรมดาทั่วไปมี4ขั้น
ครับ
ตะกรุดธรรมดาทั่วไปเนี่ยดอกไม่ต่ำกว่า 30,000 ปัจจุบันนี้นะดอกไม่ต่ำกว่า 30,000 นี่โหนี่นั่งยิ้มเลยว่าจะโดนอะไรวันนี้ใช่ไหม
โอ้โห ครับ อันนี้เชื่อครับเพราะมีคนเช่าจริง ครับ
แล้วก็ วันนี้นี่เป็นวิชาทำตะกรุดพญาสมิงแต่หนังเสือเนี่ยไม่ใช่ถึงขั้นตะกรุดพญาสมิงรุ่น1รุ่น 2แต่หนังเสือตัวนี้เนี่ยเป็นเสือที่ตายเองแต่ไม่ได้ผ่านการพีมา
อื ม
ไม่ได้ผ่านการพีมาเหมือนตะกรุดพญาสมิง
อ๋อ ครับ
เราก็เลยเอาเรื่องนี้ไปถามพ่อท่านเขียวนะตอนนั้นว่าจะทำตะกรุดหนังเสือได้ไหมตาหลวงบอกว่าทำตะกรุดหนังเสือได้แล้วเราก็ลองให้ตาหลวงทำมา
ครับ ครับ
แล้วก็ทำการปลุกเสกอยู่2 ปี
ครับ
จนถึงขั้นเชื่อมือได้แล้วก็รู้ว่ามันรุนแรงก็เลยเก็บเงียบ
ครับ
ไม่ได้มีให้เช่า
ไม่มีให้เช่าเลย
ไม่ได้มีให้เช่าจำหน่ายตอนนั้นนะ
ครับ
ตะกรุดรุ่นนี้ก็ คนได้ไปเป็นจำนวนน้อยมากแต่ในสัปดาห์นี้นี่ จะมาให้ดูนี่เดี๋ยวเขาซูมมาให้ดู
ดอกใหญ่มาก
เนี่ย เป็นไงโปรดิวเซอร์เห็นทะลุเลย เมื่อข้างในนี้หนังแท้แน่นอน
อันนี้ใช้หนังเสือทำเลยใช่อาจารย์
ข้างในเป็นหนังเสือเลย
อันนี้เสืออะไรอาจารย์
อันนี้เป็นเสือโคร่ง
เสือโคร่งเลยเหรอ
เป็นหนังเสือโคร่ง
อืม
ลงรักพอกผงแล้วก็ลงรักถักลงรักนะอย่างดี
และรุ่นนี้แบ่งเป็นขั้นๆเหมือนกันไหมอาจารย์
ไม่มีอันนี้เป็นตะกรุดอย่างเดียวเลย
อ๋อไม่มีเป็นขั้นๆนะ
วิชาตะกรุดหนังเสือของเราเนี่ย รุ่นหนึ่งรุ่นสองไม่ได้ไปถามหา อันนี้เป็นตะกรุดรุ่นสองนี่เดี๋ยวจะให้เขาซูมให้ดู อันนี้นี่ เป็นตะกรุดขุนพล
อันนี้ขุนพล
รุ่นสองนะ
รุ่นสอง
นี่ตะกรุดขุนพลปอกนี่เป็นอย่างนี้หมดใครได้ไปจะมีปอกเงินแบบนี้หมด อันนี้เป็นตะกรุดแม่ทัพนี่ดูไซส์
มันจะใหญ่กว่าเล็กกว่ากันใช่ไหมอาจารย์
มันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าแน่นอน นี่ ส่วนตะกรุดจักรพรรดินี่อยู่บนหิ้งพระไม่ได้เอาลงมา ตะกรุดรุ่นสองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยตะกรุดขุนพลเนี่ยตะกรุดขุนพลที่เราเห็นเนี่ย ดอกเป็นแสน
เชื่อครับเพราะมีคนเช่าจริง
ดอกเป็นแสน ราคาเนี่ยล่าสุดมีการขายกันไปดอกละ200,000 บาท
ครับ
คนที่ซื้อไปเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท ระดับประเทศอ่ะ
จะไปพูดถึงเขา
เอาไปพกติดตัวแต่อย่าไปพูดถึงนะ
อ่า
อย่าไปพาดพิงถึงเขา
อย่าไปพาดพิงถึงเขา
ส่วนดอกเนี่ย มี คนกล้าซื้อไป ถึงดอกละ1 ล้านบาท
เชื่อ
ถึงดอกละ1 ล้านบาทแต่อันนี้นี่เป็นของส่วนตัวที่เราเก็บเอามาให้ดูว่านี่คือตะกรุดรุ่นสอง
ครับ
ราคาตะกรุดรุ่นสองนี่ รุนแรงขึ้นไปถึงระดับนี้นี่ไม่ต้องไปไฟฟ้า มันแพงเกินไป
ครับ
สำหรับคนปัจจุบันที่จะไปหาเช่ามา
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ เอาแค่ตะกรุดพญาสมิงรุ่นนี้ซึ่ง พุทธคุณไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันนี่นะตะกรุดพญาสมิงรุ่นนี้เนี่ยพุทธคุณไม่ต่างกันเนี่ย พุทธคุณไม่ต่างกันตะกรุดนี่เป็นตะกรุดตำราเดียวกันกับที่ตีใหญ่ใส่นะขุนโจรนามกระเดื่องใส่
ตีใหญ่เนี่ยนะอาจารย์
ตีใหญ่เนี่ยลูกศิษย์หลวงพ่อสุวัดกาหลงเนี่ยใส่
เออเนี่ยเอา
ติดตัวเลยนะ
วิชาเดียวกันเหรออาจารย์
เป็นวิชาเดียวกัน เขาเรียกตะกรุดขุนโจรอ่ะตะกรุดมหาโจรตะกรุดเนี่ย
อืม
เป็นวิชาการลงวิชาตะกรุดหนังเสือของพ่อท่านเขียวที่รุนแรงมาก
อืม อืม
ใครที่ได้ไปก็ อย่าไปทิ้งไปขว้าง ให้ไปเก็บไว้
ต้องพูดว่าจะขวงได้เลยไหมอาจารย์ต้องหวงเลยเนี่ยดอกเนี่ย
หัวไม่หัวไม่รู้นะกูเหลือ100ได้ไหม <laughs> กูเจอราคาเข้าไปนี่กูเหลือ100 ดอกกูยอมให้เหลือดอกละ1,000นะอ่ะ เอาได้ไหม
อย่าเลยอาจารย์ร้อยดอกไม่พอ ร้อยดอกไม่พอ
นั่นแหละ ที่หลังกูต้องให้อย่างละ100พอไอ้พวกนี้
อาจารย์บอกกูจะพูดอะไรต่อ เดี๋ยวมึงกดกู
ไอ้ตะกรุดเนี่ยใครได้ไปเนี่ยอย่าไปทิ้งไปขว้างนะให้เก็บไว้ ในใบฝอยเนี่ยมีโดยละเอียด เราไม่ได้ไปทำใครแต่ของพวกนี้มันไม่เข้าใครออกใคร
ครับ
วันหนึ่งถ้าเราโดนเขารังแกเนี่ยปัจจุบันเนี่ย เราไปยิงเขาก็ติดคุกนะเห็นไหมเราไปรับจ้างเขาฆ่าเขาก็
ครับ
รับจ้างฆ่านี่รุนแรงกว่าฆ่าเองนะ
ครับ
เราไม่ได้ไปสนับสนุนแต่ให้เรามีตะกรุดไว้ใช้ป้องกันตัวประจำบ้านประจำตระกูลกันไว้
ครับ
วิชาการสร้างตะกรุดตำรับนี้ให้คนมานั่งทำเนี่ยบอกเลยว่า
ไม่มีใครทำ
ทั่วแผ่นดินเนี่ยท้าเลยไม่มีใครทำได้ ทั่วแผ่นดินไทยนี่เลยนะ
อาจารย์
วิชาการทำตะกรุดเนี่ยท้าเลยไม่มีใครทำได้
อาจารย์ขยายความหน่อยวิธีการสร้างหรือวิธีมวลสารทำยังไง
คือวิธีการลงเลขลงยันตำราการลงเลขลงยันวิชาเนี่ยมันเป็นของวังหน้า
หวังหน้า
มันเป็นวิชาสายวังหน้าของพญาศรีราชเดโช
โอ้โห
แต่สืบทอดกันมานี่ทางพ่อบรรทูลสิงห์วังหน้า
ครับ
และวิชาเนี่ยตกทอดกันมาหลายชั่วคนมาก ในตระกูล
ครับ
ในตระกูลเราด้วยในตระกูลของครูบาอาจารย์เราด้วย
ครับ
แล้วก็ในตระกูลพ่อท่านเขียวด้วย
ครับ
มันก็สืบทอดกันมาเป็นชั่วอายุคนจนไม่มีใครทำตะกรุดวิชาตำราเนี่ย และตะกรุดหนังเสืออย่าว่าแต่ตะกรุด เสือธรรมดาเราที่ออกเนี่ย เสือไม้มะขามเนี่ย
ครับ
ว่าคาถาตามนั้นน่ะปลุกอ่ะ ขนนี่งอกจะกลายเป็นเสือคนปลุกต้อง เฟี้ยงเสือทิ้งอ่ะ
โอ้โห
ไม่งั้นก็แปลงร่างเป็นเสือสมิงได้
แปลงร่างได้เลยโอ้โห
แต่ตะกรุดเนี่ยยิ่งกว่าเสือไม้มะขามยิ่งกว่าเสือโลหะ ยิ่งกว่าเสือทุกชนิดที่ออกอ่ะ
ตะกรุดนี่นะอาจารย์
ยิ่งกว่าเยอะเพราะฉะนั้นนี่อย่าไป ทำใคร
ครับ
วัตถุมงคลเราเนี่ยมันใช้ได้จริงตามตำราทุกขั้นตอน
ครับ
แต่เรามีวัตถุมงคลไว้ไม่ต้องไปอวดใคร
ครับ
ไม่ต้องไปบอกว่าเขาไปบอกคนอื่นว่าเรามีอะไรสามารถทำอะไรใครได้ไม่จำเป็น
ครับ
มีไว้เพื่อป้องกันตัว
ครับ
และช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจริงๆอย่าไปแกล้งเขาไม่ดี
ครับ
อย่าไปแกล้งเขาไม่ดีเพราะฉะนั้นนี่ ใครได้วัตถุมงคลต่างๆที่เราสร้างไปเนี่ย ก็ขอให้หวงไว้เห็นไหม พวกนี้มาแล้วมันบอกว่าอย่าให้พูด
<laughs>
นะ
ครับ
ให้หวงไว้เราก็อย่าไป ไม่เห็นค่า บอกเลยว่าหมดจากรัฐนี้ไปไม่มีทางที่จะได้กลับมาอีกแล้ว
ไม่มีทาง
เพราะว่าตะกรุดหนังเสือนี่เราคิดว่าไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องกลับไปทำ
อาจารย์จะไม่ทำแล้ว
ไม่กลับไปทำ นั่นแหละ
อาจารย์บอกวิธีการหาเสือให้ฟังหน่อย
ถ้าเป็นเสือตามตะกรุดวิชาพญาสมิงนะ
อ่าครับ
มันจะต้องเป็นเสือที่เราจะต้องคำนวณวัน
อ่า
ในการที่เดินไปหาเสือ
ครับ ครับ
คือต้องตั้งศาลเพียงตาแต่เสือตัวที่มาทำตะกรุดเนี่ย ไม่ได้ไปทำสายเพียงตา เสือตัวเนี้ยพานไปเจอตายเองอยู่ในป่าไม่ได้ติดแล้วไม่ได้ติดบ่วง
อ๋อ นอนตายเอง ครับ
ไม่ได้โดนลูกปืนแต่เป็นเสือที่แก่และนอนตายเองอยู่ในถ้ำแต่ไม่ใช่เสือที่เราไปเพียมาจากในป่า
ครับ ครับ ครับ
คือพานไปเจอโดยบังเอิญแล้วมาบอก พอเจอโดยบังเอิญแล้วมาบอกเราก็เอาขันครูสตวง
อืม ครับ
แล้วก็ขันขมา
ครับ
ไปทำพิธีขอขมากับเจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วก็เอาเสือเนี่ยมาเหมือนกับตะกรุดพญาสมิงเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเคสตัวนี้ก็คือปกติถ้าเราใส่ เครื่องรางที่มาจากสัตว์ ปัญหาที่เราเจออันดับหนึ่งคือวันที่มันตาย ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราได้เขี้ยวเสือมาใช้ เราก็ต้องรู้ว่าเสือตัวนี้โดนยิงตายวันไหน
ทำไมอาจารย์
อ้าวถ้ามันโดนยิงตายวันไหนมึงพบมึงก็โดนยิงตายวันนั้นอ่ะ
ฮะใช่อาจารย์
อ้าวโบราณเขาว่าแบบนั้นนะเสือเนี่ย
อ้าว
ถ้ามันโดนยิงตายวันไหนแสดงว่าวันนั้นเป็นวันว่างอย่างเสือโดนยิงตายวันพุธ
ครับ
แสดงว่าวันพุธเป็นวันว่างของเสือ วิชาถ้าเกิดเองเอาตะกรุดมาพกตะกรุดหนังเสือดอกนั้นมาพก เองก็ต้องระวังวันพุธวันที่เสือตาย
อืม
เพราะถือว่า เป็นวันเปิดโบราณเรียกวันเปิด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกถ้าเอาเสือโดยทั่วไปที่โดนยิงตายเองจะต้องรู้ว่ามันโดนยิงตายวันไหน
อ๋อส่วนใหญ่ที่อาจารย์บอกเขาเลยขอพีจากป่ามาใช่ไหมก็จะไม่ยิง
แต่เสือตำรับเนี่ย เป็นเสือที่ตายเอง ไม่ได้โดนยิงตาย
ครับ
คือเป็นเสือที่พีมาจากในป่าเพราะฉะนั้นนี่คุณวิเศษที่เจอก็คือเราไม่ต้องกลัวว่า มันจะตายวันไหน
ครับ
มันจะตายวันไหนเราไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะตายวันไหนเพราะว่า
ครับ
มันตายเอง
ครับ
เสือประเภทนี้นี่หายากมากเพราะถ้าไม่ใช่พรานเดินป่าจริงๆไม่เจอ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณวิเศษหนังเสือชนิดนี้ยิ่งกว่าหนังเสือทุกหนัง
อย่างที่อาจารย์พูดอย่างนี้ถ้ามันตายเองหรือมันพีมาเงี้ยมันก็ไม่ต้องไปกลัวว่าวันไหนโดนยิงใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
ใช่มันก็จะไม่มีวันว่าง
คือเราก็พกได้ทุกวันอ่ะไม่มีวันว่างอืม
พกได้ทุกวันไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสื่อมไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นวันว่างวันที่เทวดาไม่ดูแลรักษาวิชาไม่ดูแลรักษา เพราะมันเป็นหนังเสือที่ไม่ได้โดนยิงตาย
อืม อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้นหนังเสือประเภทนี้มีคุณวิเศษในตัวสูงมาก
ครับ
แล้วก็ทั่วประเทศไทยนี้ที่ท้านะทั่วประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีใครเอามาทำได้เพราะมันไม่มีใครเจอ
ครับ ครับ
แล้วมันไม่มีใครมีแล้ว ถ้าพรานทั่วไปเนี่ยเขาไปเจอเสือนอนตายในป่าเขาก็จะไม่ยุ่ง
เพราะอะไรอาจารย์
เพราะมันมีข่วงเสือ ข่วงก็คือวิญญาณของภูตผีปีศาจในป่าเป็นสิ่งสถิต
ควง อื
การที่เราไปยุ่งกับมันเนี่ยก็คือว่าเราก็จะโดนข่วง
ม
คนที่โดนข่วงนี่คนที่จะแก้ข่วงต่างๆได้เนี่ย
อืม
จะต้อง รู้วิธีการแก้ จะต้องรู้วิธีการแก้ ข่วง
ครับ
ที่โดนในป่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพรานโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ไปยุ่งกับสัตว์ที่ตายเองในป่าเพราะเขาเชื่อว่าพวกนี้มีภูตผีวิญญาณสิงสถิต
ครับ
ตะกรุดวิชาหนังเสือเนี่ยถึงว่าเป็นอะไรที่คนอื่นทำได้ยากยากถึงยากมาก
ครับ อาจารย์แล้วอย่างพันเสือมีผลไหม
ยังไงนะ
พันเสือแต่ละพันเนี่ยเสือโคร่งเสือดาวเสืออะไรเงี้ย
ตำรามีระบุไว้ว่าเสือถ้าเป็นลายเมฆเรื่องเมตตามหานิยม
อ๋อไม่ระบุเลย
เสือถ้าเป็นเสือโคร่งจะเกี่ยวกับเรื่องอำนาจ ถ้าเป็นหนังเสือไฟเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องเสือนอนกินใครที่
อืม
พกติดตัวเนี่ยเหยื่อ จะเข้ามาหาเอง โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเปรียบเสมือนเราเป็นพญาเสือนอนกิน
ครับ ครับ
นั่นแหละ เป็นอะไรที่ ควรหวงไว้ที่สุดเท่าที่จะหวงได้
แล้ววิธีการสร้างอาจารย์ได้หนังเสือมาอาจารย์สร้างไงต่ออาจารย์
เราจะต้องดูวันในการลงยัน ในการบวงสรวง
ครับ
ปู่เจ้าสมิงพรายจะต้องนั่งกรรมฐานถามว่าอนุญาตให้ลงหนังเสือได้วันไหน
อ๋อต้องขออนุญาตก่อนอาจารย์
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องทำง่ายๆต้องขออนุญาตว่าเราจะลงหนังเสือได้วันไหน
อืม ครับ
แล้วก็ทำพิธีการลงให้ได้ตามฤกษ์เขา พอลงเสร็จปุ๊บต้องมานั่งเสก ให้ตรงกับวันที่ขึ้น7ค่ำ วันเสาร์ขึ้น 7ค่ำวันอังคาร
โอ้โห โอ้โห
ก็คือให้ได้วันละ7ครั้งก็คือวันอังคาร7วันอังคาร7อังคารเสาร์7เสาร์ที่ตรงกับขึ้น7 ค่ำ
เจ็ดค่ำโอ้โหแล้วกว่าจะครบ
ถึงบอกว่าวิธีการเสกถึงบอกใช้เวลา2ปี
โอ้โห
ในการเสกนี่ไม่ธรรมดานะ มาราธอนอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดว่า เกจิรุ่นใหม่ก็ดีที่เอาหนังเสือมาทำปัจจุบันเนี่ยเสือที่เอามาทำเนี่ยร้อยทั้งร้อยคือเสือที่โดนยิงตายหมด
อ่าใช่
ถ้าไม่ใช่เสือที่โดนยิงตายก็เสือในสวนสัตว์
อืมจะไปตายอ่า
ที่ตายเอง เสือในสวนสัตว์มันไม่มีฤทธิ์อะไร เพราะคนเอาอาหารให้มันกินมันหากินเองไม่เป็น
อ๋อที่อาจารย์บอกเสือมันต้องออกล่าเหยื่อได้ด้วย
มันจะต้องเป็นเสือในป่ามันไม่ใช่เป็นเสือทั่วไป มันไม่ใช่เป็นเสือทั่วไปที่ คนทุกคนเอามาทำได้ มันจะต้องเป็นเสือตาตำรา
แล้วยันอาจารย์ที่อาจารย์ต้องลงยัน
ยันที่ลงกำกับเนี่ยเป็นการพ่อท่านเขียวเป็นคนยะเป็นคนลง
หึชุดนี้นะอาจารย์
พ่อท่านเขียวเป็นคนลงยัน
โอ้โห
พ่อท่านเขียวเป็นคนลงปัจจุบันนี้ให้ตาหลวงมานั่งลงแบบนี้แกไม่ลงแล้ว
ผมเข้าใจแล้วที่อาจารย์เมื่อกี้5,500ผมเข้าใจแล้ว
ทำไมถึงไม่ให้ไง <laughs> ลายมือพ่อท่านเขียวเขียนยัน เช่ายังไม่ได้เลย
ใช่โอ้
ตะกรุดตัวนางดอกเล็กๆปัจจุบันก็ดอกก็ 2-3 พัน อันนี้ลงหนังเสือทั้งแผ่นอ่ะ
โอ้โห
ถึงบอกว่าเป็นอะไรที่
แล้วอย่า
ใครที่ตามเราได้จะรู้
งลายถักของตะกรุดต้องมีระบุไหมคะ
เวลาถักเขาต้องว่าคาถานะ
ต้อง
7 เสาเขาจะขึ้น
ถัก ถักต้องว่ากระถาอาจารย์
ว่าคาถาหัวใจพิธรรมเจคัมภีร์
โอ้โห
สังวิทาปุกายปะเวลาถักนะท่องให้ฟังก็ได้อันนี้ไม่หวงใครที่มีถักเชือกเป็นอะไรเป็นก็เอาไปถักได้
อ่า อ่า
เวลาเราจับเชือกเนี่ยเราต้องปะสะมือ
ปะสามมือก่อนอาจารย์
ก็คือล้างมือเอา เปิดน้ำให้ไหลแล้วก็เอามือไปล้าง
อ๋อแล้วเปิดก๊อกน้ำก็อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
เอามือไปล้างล้างมือคาถาปะสะมือเนี่ยเรียนจากครูบาอาจารย์ไหนก็ถามเขาน่าจะมีทุกคนแหละ
ครับ ครับ
พอปะสะมือเสร็จปุ๊บ ก็กันมือกันที่ข้อมือต้องว่าคาถาเนี่ยกันข้อมือ3 รอบ
ครับ
การว่าของที่เราจะทำต่อไปเนี่ยถ้ามันเป็นเสนียดอย่าให้มันเข้าถึงตัว
อ๋อให้มันอยู่แค่นี้
ให้มันอยู่แค่ข้อมือ
อ๋อ
ทั้งสองข้างว่าคาถากันทั้งสองข้าง
ครับ
เพราะว่าคาถากันทั้งสองข้างเสร็จปุ๊บเวลาเราจะถักเนี่ย
ครับ
นะเวลาเราจะถักเนี่ยให้เราว่าคาถาอย่างนี้ นะโมพุทธายะ
ครับ
ยะทาพุทโมนะ อะสังวิสุโลปุสะภุพะ สังวิทาปุกะยะปะ นะมะนะอะนกนกะกอนอะนากะอังอุมิอะมิมหิสุตังสุนะพุทธังกะสุนะอะ
อือหือ
แล้วก็ ถักทีหนึ่ง
อันนี้ถักโอ้โห โอ้โห
ทีหนึ่ง
อาจารย์พูดแล้วตกใจ
<laughs> กว่าจะเต็มดอกเนี่ยมันนั่งคิดสภาพดูดิ ถึงบอกว่าถ้าทำทุกอย่างตามตำราน่ะมันไม่ง่ายนะ
อันนี้ผมเข้าใจอาจารย์ละหัวอกอาจารย์ละที่อาจารย์บอก 1,500
นั่นแหละมันไม่ง่าย
ผมเข้าใจละ
แล้วก็เวลาเราจะมาพอกผงเนี่ย พอกผงเนี่ยมันจะต้องพอกผงก่อนที่จะทารักนะ
อาจารย์ที่อาจารย์พ่อผงด้วยอาจารย์
พอกผงนี่ตะกรุดที่พอกผงกันนะ
พ่อผงอะไรอาจารย์ผงเนี่ย
เขาเรียกว่าผงเจ็ดไม่รู้นอน
เจ็ดไม่รู้นอน
เพราะว่าเวลาเราฆ่าตะกรุดโจรสมัยก่อนเนี่ยเขาจะฆ่าตะกรุดเวลามีอะไรมันจะมาเตือน
โอ้โห
มันจะมีคนมาปลุกมีคนมาเตือนให้เรารู้ตัวอยู่ตลอดเวลาผงที่พอกตะกรุดตำราวิชาเนี่ยเขาเรียกผงเจ็ดไม่รู้นอน
เจ็ดไม่รู้นอน
หนึ่ง ใบหิ่งหาย
ครับ
ใบหิ่งหายเนี่ยพกติดตัวไว้เนี่ยถ้าลงยันนะตามตำราเอาใบหิ่งหายมาลงยันแล้วเผาแล้วมาปั้นเป็นลูกอมเนี่ย พกติดตัวเวลาคับขันอมใส่ปากหายตัวได้
เออ
อันนี้คือ1 ใน 7ใบไม่รู้นอนนะ1 ใน
อันนี้
7เพราะฉะนั้นเนี่ยตะกรุดเนี่ยโจรสมัยโบราณเวลาหนีปุ๊บเขาลูดไปข้างหลัง
อ๋อ
หายตัวได้เลย
ที่บอกตีใหญ่ดำน้ำหายตัวก็อย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ก็คือเนี่ยเขามีผงในนี้เขาเรียกผงเจ็ดใบไม่รู้นอน ก็คือใบหิ่งหาย
อ๋อ
รากหนามระงับ
ลาก
หนามระงับก็คือต้นไมยราบ
หนามระงับ อืม
ต้นไมยราบชื่อว่าเราไมยราบ
ครับ อ๋อไม่ยาลาบทุกอย่างลาบหมด
ปราบหมดระงับ
อ๋อ
เห็นไหมหนามระงับ
อ๋อ
ก็คือต้นไมยราบเนี่ยเป็นทั้งระงับแล้วก็ไมยราบ
อืม ครับ
หิ่งหาย
ครับ
ระงับ อัมพัน
อัมพันธ์
เป็นใบไม้นะไม่ใช่
ไม่อัญมณีเป็นอัมพันธ์ใช่ไหมครับ
วัตถุดิบ เป็นใบไม้
อืม
เป็นใบไม้อัมพัน
ครับ ครับ
นะอัมพันนี่เป็นใบไม้ชนิดหนึ่งซึ่งเอามาลงยัน
ครับ ครับ
แล้วก็มาบดแล้วก็พอกเป็นผงได้ อัมพันนี่คือไว้สำหรับเวลาเข้าไปที่ในครับขันแล้วแหวกเลย
หู
แหวกทุกคนไม่ให้เข้ามาหาเราได้
ครับ
แล้วก็ ดินปิดรูปู
ครับ
เวลาเราปิดไปปุ๊บมันปิดเนี่ยเราจะมองตัวมันไม่เห็น ดินปิดรูปู
ไอ้ดินปิดรูปูนี่มันมีพุทธคุณอะไรอาจารย์เห็นส่วนใหญ่
ก็ดินปิดรูปูนี่เป็นทั้งมหาอุดด้วย
รุ่นเก่าๆจะใช้ เป็นมหาอุดด้วยอาจารย์
เป็นมหาอุดด้วยแล้วก็เป็นทั้ง คงกระพันแล้วก็กำบังตัว
อ๋อ
บุรพาจารย์โบราณเวลาทำผงพอกตะกรุด จะไม่ขาดดินปิดรูปู
อืมเพราะ
แล้วก็ชันโรง
ชนรงค์
ชันโรงแล้วก็หญ้าแพรก
ย่าแพร่
หญ้าแพรกอัมพันแดง
โอ้โห
นั่นแหละมันจะมี หลายชนิดที่เอามาดักบดเป็นผงแล้วพอกตะกรุด
นี่
เพราะฉะนั้นแต่ละอย่างเนี่ย พอได้มาครบแล้วบดรวมกัน
ครับ
ปั้นเป็นแท่งเขียนยันแล้วลบ
โอ้โห
ถึงบอกมันไม่ง่ายนะแล้วมาพอก
โอ้โห
เวลาจะมาพอก ก็ต้องเอามาผสมรัก
ครับ
แล้วก็พอกทาพอกก่อนเวลาจะทาเนี่ย พุทธังปิดธรรมังปิดสังฆังปิดพระพุทธเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วยโมนะปิดด้วยนะปิดด้วยมะปิดด้วยอะปิดด้วยยะปิดด้วยพุทธ
โอ้โห
นั่นแหละ
ผมเข้าใจอาจารย์แล้วเนี่ย
แล้วก็ถึงตากไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเอารักทา
ผมนึกว่าตะกรุดนี่มันแค่เอาหนังเสือมาจานม้วน
มวยมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายแบบนั้น
โอ้โห
เครื่องรางสร้างตามตำราเนี่ยมันไม่ง่ายแบบนั้น
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ